ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุนใน ทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์เดี๋ยวเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนนะผลบอลเมื่อคืนก็ เข้า 3 ตาย 1 นะก็ ถือว่าดีเลยสำหรับผลประกอบการนะคู่เอกที่ผมเน้นให้ก็คือคู่เอเวอร์ตันนะเอเวอร์ตันก็ชนะไป4-1ก็กินเต็มกันไปนะเอเวอร์ตันต่อครึ่งลูก ส่วนอีกคู่หนึ่งวูฟเจอกับนอริชผมให้นอริชไปก็กินเต็มเหมือนกันสำหรับคู่นอริช ส่วน ทางฝั่งอิตาลีผมให้ไป2คู่ก็คือให้อินเตอร์มิลานนะอินเตอร์มิลานแพ้ก็คู่นี้เสียไปส่วนอีกคู่หนึ่งฟิออเรนติน่ากับลาซิโอลาซิโอชนะ 3-0 นะผมให้ลาซิโอไปก็เข้าทั้งลาซิโอนอริชแล้วก็เอเวอร์ตันนะ3ทีมเสียอินเตอร์ทีมเดียวก็ผิดหวังไปนิดนึงนะแต่ก็เข้า3เสีย1ก็ยังกำไรอยู่เยอะนะวันนี้วัน อาทิตย์ที่6นะก็ยังมีบอลเตะกันทุกลีกนะวันนี้เลือกมา3ลีกเลยนะไล่ตั้งแต่บุนเดสลีกาคู่หัวค่ำนะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็มีลาลิก้าบาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็มีซีรีเอนะยูเวนตุสเจอกับเวโรนาแล้วก็มีเรอัลมาดริดกับกรานาดาเป็นคู่ดึกอีกคู่เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้เอาคู่ไหนมาเป็นคู่เอก วันนี้คู่เอกผมเลือกมาเป็นคู่นี้นะเป็นคู่ใหญ่ของทางฝั่งลาลีกาเลยเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดวันนี้เตะกันที่คัมป์นูบ้านของบาร์เซโลนาเตะเร็วนะวันนี้ 4 ทุ่ม 15 เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันเลยว่ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้บ้าง บาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติโกมาดริดตอนนี้แอตเลติโกมาดริดอยู่ที่4นะบาร์ซ่าอยู่ที่5อุณหภูมิที่บาร์เซโลนาก็14องศาก็กำลังสบายๆนะมาดู Head to Head ของคู่นี้กันก่อน Head to Head 6 แมตช์ล่าสุดของคู่นี้เป็นบาร์เซโลนาชนะได้1นะเสมอ2แล้วก็เป็นฝั่งแอตเลติโกมาดริดชนะได้3ครั้งก็เป็นแอตเลติโกมาดริดที่ทำได้ดีกว่านะเวลาเจอกันในรอบ3ปีหลังสุดนะนัดล่าสุดนี่แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะบาร์ซ่าไป2-0เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันเดี๋ยวเปิดใหญ่ๆเลย ตอนนี้แอตเลติโกมาดริดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะอยู่ที่4นะมี36แต้มส่วนบาร์ซ่าอยู่ที่5มี35แต้มก็ยังสูสีกันอยู่นะต้องชิงพื้นที่ที่4กันอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ลิเวติสกับเซบีย่านี่นำไปค่อนข้างไกลนะสำหรับ2ทีมนี้เซบีย่าทำผลงานได้ดีเลยนะตามเรอัลมาดริดอยู่แค่3แต้มเองเท่านั้นเองนะอยู่ที่2ลิเวติสนี่ทำได้ดีเกินคาดเลยนะตอนนี้นำแอตเลติโกมาดริดอยู่ 4 คะแนนแต่เตะมากกว่า 1 นัดนะก็ต้องมาดูกันว่าช่วงท้ายฤดูกาลแอตเลติโกมาดริดกับบาร์ซ่านี่จะเร่งเครื่องทันพื้นที่ยุโรปไหมนะแอตเลติโกมาดริดอยู่ที่ 4 บาร์ซ่าอยู่ที่ 5 นะ มาดูฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดของทั้ง 2 ทีม บาร์เซโลนา6 แมตช์ล่าสุดนี่ไม่แพ้นะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะสำหรับบาร์เซโลนาช่วงแรกๆอาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยสำหรับทีมของซาวีแต่ว่าพอจับจุดได้ก็ เริ่มทำทีมดีขึ้นมาเรื่อยๆชนะ 3 เสมอ 3 นะ 6 แมตช์ล่าสุดไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดเพิ่งชนะอาราเบสมา 1-0 มีเสมอบิลเบา 2-2 เสมอเรอัลมาดริด 2-2 เสมอกรานาดา 1-1 ชนะ เดปอร์ติโว 2-1 แล้วก็ชนะริวมาโยกา 1-0 นะนี่คือผลงานของบาร์เซโลนา 6 แมตช์ล่าสุดส่วนทีมเยือนแอตเลติโกมาดริด 6 แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นะแพ้ 2 นัดนะสำหรับแอตเลติโกมาดริดนัดล่าสุดนี้ชนะบาเลนเซียมา3-2 แล้วก็มีแพ้เรอัลโซซิดัดไป2-0 แพ้บิลเบาไป2-1 ก่อนหน้านั้นก็มีเสมอบียาริว 2-2 ชนะลาโยมายาฮองด้านะ 5-0 แล้วก็ชนะลาโยบาเยกาโน 2-0 นะเรียกว่า 3 นัดสุดท้ายของ แอตเลติโกมาดริดนี่ไม่ค่อยดีนะชนะ 1 นัดชนะบาเลนเซียแต่ก็เสียประตูทุกนัดนะเสีย 3 นัดหลังนี่เสียเฉลี่ยนัดละ 2 ประตูเลยนะโดนบาเลนเซียไป 2 โดนเรอัลโซซิดัดไป 2 แล้วก็โดนบิลเบาไป 2 เรียกว่ากองหลังของแอตเลติโกมาดริดช่วงนี้ผิดหูผิดตานะจากเป็นกองหลังที่เคยเหนียวเหนียวช่วงนี้เสียประตูค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวมาดูประตูได้เสียรวมๆกันหน่อย บาร์เซโลนา30 นัดยิงได้ 40 เสีย 37 นะส่วนแอตเลติโกมาดริด30 นัดยิงได้ 49 เสีย 38 นะผลต่างประตูได้เสียก็ค่อนข้างสูสีกันนะไม่ค่อยดีทั้งคู่เลยสำหรับ 2 ทีมนี้เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อย ทางฝั่งบาร์ซ่านี่ ตลาดรอบนี้ได้มาหลายตัวเลยนะได้ทั้งเฟอร์รานตอเรสที่หายเจ็บกลับมานะแล้วก็มีตัวดังๆก็มีอันดามาตาโอเล่นะที่ย้ายมาจากวูฟแล้วก็เปแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะที่ย้ายมาจากอาร์เซนอลนะก็มีตัวใหม่เข้ามาเสริมค่อนข้างเยอะเลยเป็นแนวรุกทั้งนั้นเลยนะตัวที่มาเสริมบาร์ซ่าในชุดนี้แต่มาดูตัวเจ็บก่อนตัวเจ็บของบาร์ซ่ามีลองเล่อุมติตี้อันซูฟาติเซจี้โรเบโตเอริกาเซียแล้วก็อเล็กบาลเด้นะก็ยังลงสนามไม่ได้ทั้งหมดในรายชื่อที่เรียกมาเมื่อกี้นะส่วนเดปายก็ยัง 50-50 ต้องเช็คฟิตก่อนลงสนามนะ ส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดตัวที่ต้องเช็คฟิตก็จะมีกอนด็อกเบียกริสมันแล้วก็ยอเรนเต้นะ3ตัวนี้ยัง 50-50 อยู่ไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะตัวที่ลงสนามไม่ได้ 100% นี่คือยังไม่มีนะสำหรับแอตเลติโกมาดริด มาดู 11 ตัวผู้เล่นกันเลย 11 ตัวผู้เล่นของบาร์ซ่าทีมของซาบี้นะก็ 4-3-3 นะโกเป็นอังเดเตสเตเกนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นอาราโจกับ เคลาดปีเก้ทางฝั่งซ้ายเป็นจอร์ดี้อัลบ้าทางฝั่งขวาเป็นอาเวสมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวเป็นเปรดี้บุสเกตและก็แฟรงกี้เดยองข้างหน้าเป็นลุคเดยองเฟอร์รานตอเรสและก็กาบี้นะส่วนอาดามาเตาเล่กับโอบาเมยองก็น่าจะนั่งสำรองไปก่อนในนัดนี้ ส่วนทางฝั่ง ลูกทีมของเซมิโอเน่ 4-4-2 นะโกเป็นแยนโอบลักเซนเตอร์2ตัวเป็นคิมิเนสกับเดยันซาวิดนะทางฝั่งซ้ายเป็นเฮอร์โมโซทางฝั่งขวาเป็นดานนี่วัสมิดฟิลด์ตรงกลางเป็น พอลกับโกเก้ทางฝั่งซ้ายเป็นโตมาเลมาทางฝั่งขวาเป็นยานิกกาลาสโกข้างหน้าเป็นคอริอาคู่กับหลุยส์ซัวเรสนะก็ดูตัวผู้เล่นค่อนข้างสูสีกันเลยนะเป็นตัวเดิมๆเกือบทั้งหมดนะเพราะตัวที่ย้ายมาใหม่ยังไม่มีชื่อลงสนามในนัดนี้นะดูตาม กราฟิกนี้เดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อยราคาของคู่นี้ให้เจ้าบ้านบาร์เซโลนาต่ออยู่ปอนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเดี๋ยวมาดูกัน Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนในวันนี้ วันนี้เลือกไปทางเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะต่ออยู่ปอผมมองว่าบาร์เซโลนาตอนนี้มันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะมีตัวเข้ามาเสริมเห็นทางสโมสรนี่ก็แสดงความทะเยอทะยานนะมีการเซ็นตัวเข้ามาเพิ่มนะ ต่างจากทางแอตเลติโกมาดริดอ่ะผมมองว่าตัวเก่าๆของแอตเลติโกมาดริดชุดนี้เล่นกันนานแล้วแล้วก็ตลาดรอบนี้ไม่มีเสริมเลยนะแล้วก็ดูเซมิโอเน่เริ่มหมดมุกกับการคุมทีมแอตเลติโกมาดริดแล้วต่างจากชาบี้นะชาบี้นี่ก็คือกำลังคึกเลยกำลังมาใหม่กำลังเป็นกุนซือเลือดใหม่ที่เพิ่งขึ้นคุมบาร์ซ่านะแล้วก็บาร์ซ่าชุดที่จะลงในวันนี้เนี่ยตัวจี๊ดค่อนข้างเยอะเลยนะมีทั้งเปดรี้มีทั้ง แฟรานตอเรสมีทั้งกาบี้แล้วก็เจอกับกองหลังของแอตเลติโกมาดริดที่ค่อนข้างช้านะแล้วก็3นัดหลังสุดอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เสียประตูเฉลี่ยนัดละ2ลูกเลยนะแล้วก็ศูนย์หน้าของแอตเลติโกมาดริดในชั่วโมงนี้คอริอากับซัวเรสนี่คือน่าจะมันหมดแล้วล่ะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะคอริอาก็ยังพอพึ่งพาได้แต่ซัวเรสน่าจะหมดแล้วและกริสมันก็ เช็คฟิตไม่น่าจะผ่านนะวันนี้บาร์เซโลนาน่าจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยเล่นในบ้านด้วยนะวันนี้มุมเสมอมีสูงนะแต่ว่ามุมชนะบาร์ซ่าน่าจะสูงกว่านะวันนี้อย่างแย่บาร์ซ่าไม่แพ้นะเต็มที่ก็แค่เสมอเสมอเสียมุมเดียวแต่ผมมองว่ามุมบาร์ซ่าที่จะชนะมีโอกาสมากกว่านะแล้วก็แอตเลติโกมาดริดช่วงนี้แกว่งๆด้วยนะวันนี้เลือกไปที่บาร์เซโลนาเจ้าบ้านต่อปอเดี๋ยวมาดู3คู่ที่เหลือกันเลยว่า คู่ 3 ทุ่มครึ่งเป็นดอร์ทมุนด์เจอกับเลเวอร์คูเซ่นวันนี้ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านนะดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ครึ่งลูก ตามที่เช็คข่าวนะวันนี้ดอร์ทมุนด์ไม่มีฮาแลนด์อีกแล้วนะวันไหนที่ดอร์ทมุนด์ไม่มีฮาแลนด์วันนั้นนี่คือบอกได้เลยว่าเหนื่อยนะสำหรับดอร์ทมุนด์คู่นี้สถิติเจอกันดอร์ทมุนด์ถือว่าเหนือกว่านะแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้วันไหนดอร์ทมุนด์ไม่มีฮาแลนด์เนี่ยน่าจะเหนื่อยแล้ววันนี้เลเวอร์คูเซ่นอันดับในตารางดีนะเลเวอร์คูเซ่นอันดับ3ดอร์ทมุนด์อันดับ2ก็เป็นหัวตารางทั้งคู่บอลเกรดใกล้ๆกันนะวันนี้ดอร์ทมุนด์ไม่มีฮาแลนด์เหมือนเดิมนะสวนเลยนะวันไหนไม่มีฮาแลนด์วันนี้เลือกไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะราคาครึ่งลูกนะ คู่ต่อมาบาซ่ากับแอตเลติโกมาดริดก็คุยไปแล้วเมื่อกี้เนาะคู่ถัดไปเป็นกันโชซิเลเอเตะกันตี 2:45 ยูเวนตุสเจอกับเวโรนาวันนี้ยูเวนตุสต่ออยู่1ลูกนะยูเวนตุสฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฤดูกาลนี้อยู่ที่5เลยนะตอนนี้เวโรนาอยู่ที่9แต่สถิติยูเวนตุสเจอกับเวโรนานี่เหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยมาดูตัวผู้เล่นของยูเวนตุสในนัดนี้ค่อนข้างครบเลยนะวันนี้ได้ศูนย์หน้าตัวใหม่นะดูซานวลาโฮวิชพร้อมลงสนามล่าตะข่ายทันทีนะแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวกลางที่ย้ายมาจากมึนเชนกลัดบัคตัวใหม่สกาเลียนะก็พร้อมลงสนามเหมือนกัน 11 ตัวผู้เล่นของยูเวนตุสนัดนี้ พร้อมลงสนามทุกคนเลยไม่มีใครเจ็บไม่มีใครแบนเลยนะก็จะมีวลาโฮวิชเป็นตัวเป้าตัวใหม่ยืนคู่กับโมราต้านะวันนี้ยูเวนตุสเล่นในบ้านเหนือกว่าทุกอย่างต่อ1ลูกผมว่าลุ้นลูกที่2นะสำหรับยูเวนตุสนะเวโรนา เล่นดีแต่เล่นดีในบ้านนะเวลาไปเยือนเล่นไม่ค่อยดีนะเสียประตูค่อนข้างเยอะเวลาเป็นทีมเยือนแข็งแกร่งแต่ในบ้านนะเวโรนาชั่วโมงนี้วันนี้เลือกไปทางยูเวนตุสเจ้าบ้านนะรอลุ้นลูกที่2นะลูกแรกมาแน่นะลูกที่2จะมาช้ามาเร็วแค่นั้นถ้าลูกที่2มาเร็วก็น่าจะยิงกันขาดนะสำหรับยูเวนตุสกับเวโรนาคู่นี้เลือกไปที่ยูเวนตุสราคา1ลูกคู่สุดท้ายเป็นฟุตบอลลาลีกาสเปนนะเป็นเรอัลมาดริดเจอกับกรานาดาเตะกันเวลาตี 3วันนี้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดต่ออยู่ลูกครึ่งควบ2ค่อนข้างแพงเลยนะเรอัลมาดริดช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีนะ3นัดหลังสุดนี่ไม่ชนะใครเลยนะแพ้ไป2แล้วก็เสมอ1กรานาดานี่เวลาเล่นกับทีมใหญ่นี่เล่นดีมากๆเลยนะเคยชนะบาซ่า 2-1 เสมอแอตเลติโกมาดริด 1-1 เวลาเจอทีมใหญ่นี่กรานาดาเล่นได้ดีเสมอแล้วเรอัลมาดริดชั่วโมงนี้เป็นจ่าฝูงก็จริงนะตัวผู้เล่นเยอะก็จริงแต่ว่าฟอร์ม3นัดหลังนี่ไม่ดีเลยนะ วันนี้ต่อลูกครึ่งควบ2ผมว่ายากอีกนะกรานาดานี่เล่นกับทีมใหญ่ค่อนข้างดีวันนี้ให้เลือกลองไปทางกรานาดาราคาลูกครึ่งควบ2นะต่อแพงเลยล่ะเรอัลมาดริดแล้วก็ชั่วโมงนี้ ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับเรอัลมาดริดกรานาดาเล่นได้ดีกับทีมใหญ่นะดูจากสถิติที่ผ่านมาวันนี้เลือกลองไปทางกรานาดาราคาลูกครึ่งควบ2มาสรุปกันอีกที4ทีมนะวันนี้คู่แรกดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งลูกเจอกับเลเวอร์คูเซ่นผมให้ลองเลเวอร์คูเซ่นคู่ที่2บาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติโกมาดริดบาร์เซโลนาต่ออยู่ปอนะผมให้ต่อบาร์เซโลนาไป คู่ที่ 3 ยูเวนตุสเจอกับเวโรนายูเวนตุสต่ออยู่ 1 ลูก ผมให้ต่อยูเวนตุสไปนะ คู่ที่4เรอัลมาดริดเจอกับกรานาดาเรอัลมาดริดต่ออยู่ลูกครึ่งควบ 2 ผมให้ลองกรานาดานะ สรุป 4 ทีมมีเลเวอร์คูเซ่นบาร์เซโลนายูเวนตุสและก็กรานาดานะ 4 ทีมตามนี้ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn มีแอดด้วยนะ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกบอลทีมชาติอะไรก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้ลืมไปมีอีกคู่หนึ่งนะผมไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะแต่ว่าเอามาเป็นของแถมให้แล้วกันนะเป็นคู่ชิงฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะระหว่างอียิปต์กับเซเนกัลนะวันนี้เซเนกัลต่ออยู่ปอนะผมกระซิบกระซิบให้นะต่อเซเนกัลไว้นะเชื่อเซเนกัลอีกทีนึงนะผมมองเซเนกัลเป็นทีมเต็งมาตั้งแต่ต้นทัวร์นาเมนต์แล้วแต่ก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะส่วนอียิปต์นี่กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นเข้ามาเรื่อย <laughs> ไม่น่าจะรอดเซเนกัลนะนัดนี้อ่ะแถมอีกคู่หนึ่งเป็นเซเนกัลนะราคาปอนะอ่ะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn ก็อย่าลืมนะ ส่วนอีก2ช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาให้เป็นประจำทุกๆวันผมก็จะอัพคลิปไว้ทั้ง2ช่องทางนะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะก็ใครสะดวกดูที่ Facebook ก็ดูที่ Facebook ใครสะดวกดูที่ YouTube ก็ดูที่ YouTube ก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ